สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ กิจกรรมของสาวมุกดาหารในต่างแดนเป็นแบบนี้นะคะ ตื่นแต่เช้าทุกวันค่ะ สวัสดีตอนตี 4 ตี 4:25 นาทีนะคะ กำลังเดินทางออกไปหารถเมล์ค่ะ ไปทำงาน ทั้งถนนเนี่ย ไม่มีคนเลยค่ะ เห็นไหมคะ <laughs> แต่มันก็ดีหน่อยนะคะ มันไม่น่ากลัวเหมือนที่เมืองไทยเรานะคะเพื่อนๆ ที่นี่ดีหน่อยค่ะ มีYUPHINคนเดียวค่ะ ยืน <laughs> เดินกลางถนนเนี่ยค่ะ คนเดียว คนเดียวนะคะ เดินทางไปหารถเมล์ค่ะ วันนี้เข้างานตอนตี 5:30ค่ะ 3 วัน 3 วันติดๆกันค่ะ ตี 5:30ตื่นตั้งแต่ตี 3:30นะคะ มันไม่ได้ปูด้วยดอกกุหลาบนะคะ ที่ว่าอยู่เมืองนอกแล้วก็จะสบายนะคะ มันไม่ใช่หรอกค่ะ ต่างคนก็ต่างดิ้นรนทำมาหากินกันไปค่ะ แต่YUPHINก็ดีหน่อยค่ะ มีนกเป็ดเป็นเพื่อนค่ะ โดดน้ำต้มแต้มต้มแต้มนั่น ได้ยินเสียงไหมคะ แต่ตัวไม่เห็นนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันมืดค่ะ <laughs> นกเป็ดค่ะ ว่ายน้ำอยู่ ไม่มีไข่เลยนะคะ นั้นแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ จากสาวอีสานมุกดาหารในเยอรมันนะคะ สวัสดีค่ะ สู้ๆนะคะเพื่อนๆ เคยฟังเพลงไหมคะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ มีหนุ่มๆเดินมา